โอเค มาเจอกันใน อี พี สุดท้ายแล้ว ฮะ สาวเว็บล้มเหลวงั้นเหรอ ไม่เอ้ย เราเกือบชนะอยู่แล้ว ดีเซปติคอนน่ะ เราเกือบถึงแล้ว แต่เวลาจบปาร์ตี้นี้สักที พระเอกหนึ่งศูนย์หนึ่ง อยากรู้ว่าเปลี่ยนอาวุธยังไงวะ อยากรู้จังเลยกดอะไร กดอะไรถึงเปลี่ยนอาวุธ ไม่ได้ไม่เป็นไร พอไงดาบกูเวลสิบแล้ว เฟี้ยวเฟี้ยว เดี๋ยวต้องพูดก่อน ขอต้อนรับเข้าสู่ Transformers Devastation ใน อี พี ที่แปดแล้ว อี พี สุดท้ายแล้ว จบปาร์ตี้ที่เมกาทอนทำมาทั้งหมด เดี๋ยว โอเค กระโดดถีบแม่ง มือ เฟี้ยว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  โอ้ลบ โอเค ลบได้อยู่ โห แรงเอส พระเจ้าช่วย มา เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เริ่มเข้าใจแล้ว มุ่งหน้าไปข้างหน้า ก็คือเหตุการณ์ ทั้งหมดของเรื่องนี้ก็คือ ยานโนวาพราม โดนดาร์คสปาร์คเข้าด้านมืดมั้ง เอ้ยตัวโนวาพรามมันโดนด้านมืดของดาร์คสปาร์คมั้ง แล้วก็ ขับรถ เอ้ยขับยานที่มีชื่อว่าพราวสตาร์มาที่โลกเพื่อจะ เอาพลังเอเนจอนดิบมามั้ง เพื่อจะยึดครองโลกหรือว่าอะไรก็ตามแต่ สุดท้าย ยานผิดพลาดมาชนที่โลกทำให้แบบ กลายเป็นระบบจำศีลไป รวมถึงตัววอพรามด้วย ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า มันหายไปไหน แล้วเมกาทรอนมันน่าจะได้ยินเรื่องนี้เข้า มันก็เลยมา ยึดยานพราวสตาร์เพื่อที่จะยึดครองโลกอีกครั้งหนึ่ง แหละ พล็อตง่ายๆมาก ไม่มีอะไรซับซ้อน เหมือนไอ้ ซิกเกอร์ ทำงานของแกไป และเหมือนที่อะไรวะ เมกาทรอนอยากได้พลังของฟาราโทซิสนี้เพื่อ จะสร้างดาว ที่เป็น น่าจะสร้างดาวไซเบอร์ทอนใหม่ แล้วก็ให้มันประชากรเป็นพวกดีเซปติคอนแทนอะไรอย่างนี้ น่าจะนะ ฮึ คิดจะสู้ดาบเวลสิบชั้นงั้นเหรอ หมดยัง กระโดด ทีบ แรงเอก็เอาครับ ทำงานไม่คุ้มค่าจ้างเลยพวกซีเกอร์
No Decepticon is going to stand in our way.
ต้องไปดูใน Netflix Transformers War for Cybertron หนักกว่านี้อีก ลูกพี่ว่าไง ลูกพี่ว่าไงก็ต้องว่างั้นอะอารมณ์เหมือนประมาณอะจริงพี่จริงพี่พี่ว่าไงผมก็ว่างั้นอะ <laughs> โอ้เฮีย โลบ ไอ้พวกเฮียไอ้พวกเฮีย ไอ้พวกเฮีย อ่า อืมอืมลบไอ้สัตว์ลบ ไม่ยอมแพ้หรอก มอเตอร์มาสเตอร์เหรอ ถีบแม่ง ไหนอยู่ไหน มามา โอ้ กดไวไปหน่อย อือหือ เอฟเฟกต์จัดจ้านโอเคหลบได้ อืม ฮึ เจอปืน rank A เป็นไงล่ะอือ Photon Blaster อืม อืมเฮ้ยลืมดูกูจะตายหาแล้วชิบหายแล้ว สแมัช โอเค ลบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะตายหาแล้ว ใครมีเลือดให้กูเก็บบ้างเอ่ย ไม่ ได้ พลังหมาหมู อื้อ เฮ้ยหลบได้อือ แรงบีก็เอา โอ้ยเกือบตาย
Is this all you got, Megatron?
โอเค เหลือแค่นายคนเดียวแล้วเมกะทรอน เฮ้ยอะไรวะซิกเกอร์เหรอ
You Autobots lack the
กราวโซเยอร์มาอีกแล้ว ถีบแม่ง ลบอืมโดนโดนเลย ลบอืมลบ โอ้โห กาวโซเยอร์สามตัว ไอ้บ้าเอ้ย มา โอเค แรงเอก็เอา ไม่ได้ใช้ขวานของพรามเลยใช้ดาบดาร์คสตาร์เฉย
I'm coming for you, Megatron.
ฉันมาหาแกแล้วเมกาทรอน ซิกเกอร์อีกแล้วเหรอไม่เอาหน้า ช่างเถอะ เราไปของเราดีกว่า
Keep the pressure on them.
โอ้โห นี่มันรวม all star ของ Transformer ชัดๆมาเกือบครบละ ฮึ โอ้ my god Suicide Insection ลบลบ โอเค บีก็โอเคใช้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว
Let no one stand in our way.
ระหว่างทางไล่เก็บของก่อน ให้ของเยอะขนาดนี้กูว่าบอสสุดท้ายนี้ต้อง ระดับ epic แน่ๆ ฉันเชื่อว่าอย่างนั้น โอเค เก็บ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 ให้หมด ไป บูทแดด เย้ เสียฟอร์มหมด ไปของเราดีกว่านะ โอเค ลานกว้างงี้ บอสแน่นอน ถึงเวลาเข้าไปข้างในแล้ว โจมตี ไอซีเกอร์เหรอ ซีเกอร์เหรอ สตาร์ครีมอยู่ไหน <laughs> ถีบแม่ง โอ้ โอ้ my god โอ้ โอเค กระโดดถีบ โอ้ double S นานทีนานทีจะได้ครั้ง โลกจะยังไม่ตาย ถ้ายังมีพวกเราอยู่เมกะทรอน โอเค สตูดิโอไทยพระเอกหนึ่งศูนย์หนึ่ง มามามาสกายวาร์ป เฮ้ย ฟันฟัน ฟัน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  เชี่ยอะไรวะ แม่งเอ้ยเยอะ เอาไป อืม แตกไปซะสกายวาร์ป โน กระโดดทิปอืม อ๋อเดี๋ยวทันเดอร์แคคเกอร์แล้ว ลาก่อนเพื่อน โอ้ยแม่งแพรรี่ได้ แต่โอ้ยมันลุมถึงลุมถึง ฮึ โอ้ยแบบ อารมณ์เหมือน House of the Dead ด่านสุดท้ายอะที่แบบเจอบอสทุกตัวอย่างเงี้ย ฉันคงก็คิดว่ามันคงจะไม่เจอนะ Devastator อะอย่าให้มันเจอเลย ขอละ เฮ้ย มีอาร์ค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เดี๋ยวขอเข้าอาร์คแป๊บนึง เดี๋ยวมา โอเค อันนี้เปลี่ยนเป็นคอละ มันจะตีช้าหน่อย แต่ damage หนักแน่นแน่นอน และเป็น rank B ด้วย เฟี้ยวเฟี้ยว นี่สินะ ฮ่าฮ่า มาสักทีสินะ เมกาทรอน คิดจะคิด ยินดีต้อนรับพวกออโตบอทฉันดีใจที่จะมาที่พวกนายมาเป็นสักขีพยานของชัยชนะของฉัน เอาเฟลาโซซิสมาให้ล่ะเมกาทรอน จะให้นาย ก็ต่อเมื่อ ฉันทำลายโลกนี้ก่อน แล้วก็สร้างโลกนี้ขึ้นมา มันต้องเป็นอะไรที่สวยงามแน่ๆฉันชอบที่จะยืนดู แต่ไซเบอร์ทรอนก็ชอบขัดขวางฉันตลอด ฉันจะสร้างใหม่และทำลายล้างพวกมัน โห ต่อยแม่ง โห อือหือ อือหือ ลบ มันจะง้างช้าหน่อย แต่ก็ damage สะใจเหมือนกัน คือ อืม ลบ หนึ่งไอ้เหี้ยต้องมาแน่ๆเลย ถ้ามีพักพวกบอยแบนด์อย่างนี้ อืม โอ้ my god ง้าง อืม ลบ โอเค โอ้ my god โอ้ my god ลบ อืม อืม แตกไปซะ ลบ อืม แตก แตกไปซะ ศักดาทุบตึกอะรู้จักไหม อืม โอเค ไหนกี่ตัววะเนี่ย เอาตัวเลือดน้อยสุด ทืบ อืม เฮ้ย เออ เฮลเยีย โอเคหลบได้ อืม ลบ อือหือ เฮ้ย ทุบแม่ง เฮ้ย อืม ทุบ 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 damage รุนแรง นี่แหละ สักดาทุบตึก อืม ทุบ อืม โอเค มารวมร่างเป็นเดวาสเตเตอร์แล้ว ทุบ ทุบตีน ขอทุบตีน ทุบ ลบ อืม ทุบ เก็บไว้ ถ้าไม่ตายเก็บไว้ ทุบ อืม ตบได้ โอเค ทุบ ลบ อือหือ ไกลไปอยู่ เชียกูเลยลากัน เมเนซอร์ ทาน ชาเลนเชียอะไร บ้าเปล่า โอ้ สแมัช อืม โอ้ย เข้านิดเดียวเอง โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยว มีเลือด มีเลือด โอเค มีสองก๊อก มา ไปต่อ โอ้ my god ฮึ อืม โห นัว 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 นัวไปหมด นัวไปหมด อือหือ ลบ ลบ อือหือ โห ไอ้บ้าเอ้ย ฟัน ฟันมัน โอ้ยเหี้ยกูจะตายห่าละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เหลืออีกสองอัน เก็บไว้ เยียบ อือ อืม ลบ โอ้โห มึงจิ้มกูงี้ มึงฆ่ากูเถอะ เยอะ อันสุดท้ายแล้วนะ ของแท้ มา ฝากความหวังไว้กับอันนี้ ลบ อือหือ เฮ้ย เดวาสเตเตอร์จะล้มแล้ว ทุบ โอเค ล้มหนึ่ง ลาก่อนเพื่อน โอ้ย กูโดนแล้ว โอ้ ลบ อือหือ กูถีบอะไรครับพี่ ลบ โอ้โห เฮีย กูจะตายห่าแล้ว เฮ้ย ทิป เออ ลาก่อนเพื่อนเมเนซอร์ เหี้ยโคตรเดือด โอเคแรงเอใช้ได้เฟี้ยวเฟี้ยว
Megatron headed for the surface, and he took the Ferrotaxis with him.
เมกาทรอนอยู่ข้างหน้าเรา แล้ว เรา ต้องแย่ง
Then that is where we go.
เฟลาโทซิสจากมันมา
Autobots,
รีบไปเถอะ
roll out!
มุ่งหน้าไป ตัดภาพมาที่ดีเซติคอน เชี่ย เมทัลเกียร์ไลซิ่ง
Our home will live again.
บ้านของเราจะมีชีวิตอีก
We will find a way to save Cybertron, but I cannot allow you to destroy Earth.
ครั้ง เราหา ทางช่วยเซเบอร์ทอน แล้ว แต่เรา ไม่ ให้พวก
We should have been allies, you know.
นายมาทำร้ายโลกหรอก
Imagine what we could have accomplished.
คิดดูสิว่าเราทำได้
You never had the manifolds to do what needed to be done.
I have the manifolds to stand up for those who cannot stand for themselves. Give me the Ferrotaxis.
เอาไฟโรแท็กซิส มา
We will use it to bring our culture and our history back to Cybertron,
เราจะให้วัฒนธรรมของเรายังอยู่อยู่
where it belongs. You have made a great discovery. Let us use it wisely.
อืม
I thought you were made of sterner stuff, Optimus.
เชี่ย เอาแล้ว มา ทุบ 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 ลบ
Not even close.
ทุบแม่ง ทุบให้ตาย รอวินาทีนี้มานานแล้ว ลบ อื้อหือ ทุบ ทุบ โอ้โหเหี้ย ลบ
Not this time.
แตกไปซะ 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 ลบ อื้อหือ คือ อื้อหือ เอ้ย ตาย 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 สแมัชอ้า ทุบ ทุบ ไอ้สัส อืมเรียบร้อย
It's over, Megatron.
มันจบแล้วเมกะท รอน
If I can't have the Ferrotaxis, no one can!
ถ้าจะไม่ได้โฟลาโซซิสก็ไม่มีใครทั้งนั้น ไม่นะ อือหือ ไอ้เหี้ย อินเซกชั่น ไอ้เหี้ยแม่งแพ้แล้วผ่านไอ้สัส ออปติมัส ไอ้เหี้ย ไปอวกาศแล้ว อะไรวะ อินเซกชัน มันจะรวมกับเฟลาโทซิสเหรอ ของจริง จะรวมจริงดิ เฮ้ย
I will not let you take victory.
ฉันจะไม่ให้นายมาพรากชัยชนะจากฉัน เฮียมึงยังมีต่อก๊อกสองเหรอ
Why must you always interfere?
เนี่ย
You would place Cybertron at the center of the universe.
ทำทำไมวะ ฉากนี้กูไม่ เข้าใจว่ะ
Not this time.
แตกไปซะ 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 แตกไปซะ
Cybertron is the center of my universe. How is it not the heart of yours?
ลบ ลบ
Cybertron is about all life.
คือ
Destruction to keep Cybertron on life support.
อื ม
There must be another way.
โอเค
This isn't life.
เฮ้ย เฮ้ย
Servos, gyros, and fuel.
อื ม
This is where life comes from.
จบกับกูยัง
Foolish Autobot.
เฮ้ย ชายแท้ ชายแท้ อืม เออ
It's over, Megatron!
จบสักทีไม่กระทน เฮ้ยแม่งบล็อกสมศักดิ์ศรีสัสๆจบสักที ใช่ไหม แม่งเป็นคู่ต่อสู้ที่ดุเดือดมาก สู้ฮกเลย
It will not let me shut down the Insecticons! Megatron,
เมกะทรอน
what have you done?
นายทำอะไรลงไป
One last fail-safe in order to shut down the Ferrotaxis.
มึงต้องหาคำสั่งมาชัตดาวน์เฟรา โทซิสไว้
You must destroy it.
นายต้องทำลาย มัน
You hold the fate of Cybertron in your hands, Prime.
นายถือโชคชะตาของชาวไซเบอร์ทอนแล้ว
Megatron,
นายถ้าพูดถูกเมกะ ทรอน
and I have the courage to make the right decision.
แต่ฉันมีความกล้าพอที่จะตัดสินใจเรื่องแบบนี้ได้ โอ้ย ยิงทิ้งแม่ง โอเค พวกอินเซกชันตาย
What have you done?
มึงทำอะไรลงไป
The humans will decide their own fate.
มนุษย์ลิขิตชะตาด้วยตัวเอง นี่ เทอร์มิเนเตอร์ เชี่ย ออโตบอท
Autobots, we have lived on Earth for decades,
เราจะได้อยู่บนโลกนี้ เป็นศตวรรษ
but I see now that we have not truly accepted Earth as our home,
นี่คือบ้านของเรา
holding out some distant hope that we would return to a new reforged Cybertron.
รักษาความหวังไว้ เราอาจจะหาวิธี การกอบกู้
And maybe one day that will happen.
ดาวไซเบอร์ทอนได้ ไม่แน่สักวันหนึ่ง
But we cannot continue to live in between worlds.
มันอาจจะเกิด ขึ้น แต่เรา ต้องเชื่อมกันด้วยด้วยกันสองโลกนี้
From this day forward, we are no longer Cybertronians who are stranded on another world.
มุ่งไปข้างหน้าไม่ว่าจะนาน แค่ไหน เราจะยืนหยัดอยู่บนโลกใบนี้
Now, we are a part of Earth,
ตอนนี้ เราคือส่วนหนึ่งของโลกใบนี้
and we must Earth.
และเราต้องรักษาโลกนี้
Were forged here.
กับสิ่งที่กำลังจะมา
And we must protect our home,
เราต้องปกป้องบ้านของเรา
no matter the cost.
ไม่ว่าจะเสียอะไรก็ตาม โอ้โห โคตรเท่ เฟี้ยวเฟี้ยว คำคม
How are you recovering, Optimus?
ฮะคุณรักษาตัวได้เหรอ
I will live, thank you.
ฉันจะอยู่ต่อ ขอบคุณด้วย
Fortunately, it appears that Earth will as well.
และ โชคดี
Have you found a way to strengthen our forces?
ตอนนี้โลกก็ปลอดภัยแล้ว เราต้องแข็งแกร่งมากกว่านี้ ก็อย่างที่คุณว่า
Without risk.
ตอนนี้ก็มีอะไรเสี่ยง แล้ว
I was thinking about what I was told.
ฉันลืมไปว่าฉันจะพูดอะไรดี
The prophecy on the Proud Star.
Proud Star นั่น
That there is a way to end the war.
อาจจะเป็นวิธีที่จบสงครามได้
Protect and serve, Optimus. That's our job.
โอ้
Like Defensor, we are here to help too. You don't have to do this alone.
แลกเช็ด เปล่าวะ
To finally rid Earth of the Decepticons.
โอเค
This might just be the price we...
นี่คือราคาที่เราต้องจัดการ
I have to pay.
เราต้องชดใช้กับเรื่องนี้ โอเค ตัดมาที่เครดิตดีกว่า เมื่อกี้ไม่เพลงลิขสิทธิ์ โอเค นี่ มีอะไรเกิดขึ้นกันเหรอ ก็ถือว่าจบเรียบร้อยกับ Transformers Devastation เป็นเกมที่สนุกมาก เสียดายที่มันโดนถอดออกจากร้าน Steam ก็เลยคนส่วนมากก็เลยไม่รู้จักกับเกมนี้ หืม เฮ้ย โนวาพราม ออปติมแอร์ทานออโตบอทที่เข้าด้านมืด เชี่ย มันปูภาคต่ออย่างเงี้ย จบแบบแพลตินัมเกมจริงๆเลย โอเคก็ถือว่าจบสมบัติสมเด็จ โอเคก็ถือว่าจบเรียบร้อยแล้วกับ Transformers Devastation ก็อย่างที่บอกมันเป็นเกมที่โคตรสนุก Beat 'em up ที่แบบ สนุกมาก และน่าจะเป็นเกมที่ ในแฟรนไชส์ Transformers ที่แบบทำมาดีที่สุด พอๆกับ War for Cybertron กับ Fall of Cybertron เลย สนุกมาก ถ้าให้คะแนนกูให้ เก้าเต็มสิบเลย หากคะแนนเดียวก็คือมุมกล้องไม่เหี้ยมาก ตรงฉาก Zero G แย่สุดๆเลย โอเค ก็ถือว่าช่วงท้ายปีนี้ก็จะเป็น Transformer Fever ก็จะเล่น War for Cybertron แล้วก็ Fall of Cybertron แล้วก็ Rise of Dust Spark นี้ขอคิดดูอีกทีแล้วกันเนาะ เพราะว่า ตอนแรกมันก็นึกว่ามันจะไม่เชื่อมต่อกับ ไอ้ภาค Fall of Cybertron ไปมามันเสือกเชื่อมกัน แต่มันเชื่อมกันนิดนึง แล้วก็คุณภาพเกมมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค ช่วงท้ายปีนี้ Fever แน่นอน Transformer กู จัดหนักจัดเต็ม โอเค ไว้เจอกันในโปรเจกต์ต่อไป ตอนนี้ก็สวัสดีครับผม ไปละ